นี่คือผลปุ่มเนื้อหรือผลตีนหมีใน Blox Fruits ผลตีนหมีนั้นถูกครอบครองโดยอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดบาโซโลมิวคุมะ แล้วในคลิปนี้ผมจะมาฟาร์มผลตีนหมีให้ครบทุกสกิล แล้วมาดูกันว่ามันจะเก่งเหมือนอนิเมะหรือเปล่า ก่อนอื่นเลย ผมจะต้องกินมันก่อนงำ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 อู้เอาไปต้มยำน่าจะแซ่บกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้ผมเป็นผู้ใช้ผลตีนหมีไปที่เรียบร้อย แต่เพื่อความเข้าใจง่ายตรงกัน ผมจะเรียกผลปุ่มเนื้อว่าผลตีนหมี ในตอนนี้ mastery ของผมมีแค่หนึ่งพร้อมกับสกิล Z ที่มีชื่อว่า Heavy Pound ถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยมันก็คือหมัดตีนหมี แล้วเพื่อการฟาร์มที่ดีที่สุด ผมจะไปฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตหวัดดีพวกนายคิดถึงฉันไหม ฉันมาหาแล้ว นี่ไงต่อย แล้วก็ต่อยมานี่มารวมกันเลยมา นายก็ด้วย นี่ไงผมต่อยไปโดนตัวนั้นนี่ว่าเออนี่ต่อยแล้ว เอาละเตรียมโดน Heavy Pound โอ้ทุกคนมันจะทะลุตัวไปนะ แถมไปไกลมากด้วย เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนะทุกคนแต่อันนี้ผมจะลองยิงกดไปที่พื้นดู แบบนี้ จะรอให้มันรวมกันกันมานี่แล้ว แล้วก็ปล่อยลงไปแบบนี้โห ทุกคนคือแบบว่ามันเจ๋งมากนะ มันคือจะยิงตีนหมีออกไปอ่ะ เจ๋งอ่ะ ผมตีให้มันเลือดน้อยก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวฟาร์มยาก นี่ไงยิงปิ้ว เรียบร้อย ทุกคนผมได้สกิล F มาแล้ว ซึ่งมันมีชื่อว่า Self Repel ซึ่งมันน่าจะคือสกิลวาร์ปเหมือนที่คุมะได้ทำกับกลุ่มหมวกฟางเอาไว้ แต่ครั้งนี้จะทำกับตัวเองทำให้ตัวเองวาร์ปอีกจุดหนึ่งแบบนี้ ไม่ทำ damage ด้วยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าสกิลนี้สามารถไปไกลกว่านี้ได้คือจะดีมากเลยนะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ mastery ของผมมี 82 แล้วก็ได้สกิล Z กับสกิล F เป็นที่เรียบร้อย เอาละนายมานี่เลย นี่โดนต่อยน้อย นี่ก็ด้วย มาให้หมดเลยเนี่ยรวมๆกันมาแบบนี้ เพราะว่าสกิลเราต้องใช้แบบเป็นหมู่นะทุกคนยังไงเราก็ต้องรวบมอน ผมจะลองใช้สกิล F นะ ว่าจะทำ damage ไหมนี่ทดสอบอีกรอบไม่ทำนะทุกคน ฟิวแบบนี้ ถ้าเกิดสกิล Z ของเราอ่ะยังทำ damage นะหมัดตีนหมี ส่วนตัว teleport ของเรามันไม่ทำ damage มันทำได้แค่ warp ไปข้างหน้านะ หรือแบบไปตามจุดที่กำหนด อย่างเงี้ยยิงปิ้วปิ้วเหมือนสกิล Z อาจจะไปได้ไกลมากๆนะแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าไกลแค่ไหน นี่ไงตีไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้สกิลไอโจมตีของเรามีน้อยมากต้องใช้อย่างอื่นช่วยฟิว เรียบร้อยทุกคนผมได้ 95 แล้ว น่าจะจบกองนี้ผมอาจจะได้ปะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ฟิว <laughs> แบบนี้โอ้โหทำไมมันไม่ตายอีกทีอะตัวเนี้ยเสียใจอะ ผมจะ warp หนีฟิว โอ้ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยอะ โอ้นี่ทุกคนผมได้มาแล้วสกิล X มันคืออะไรอะ ผมใช้เลยนะ โอ้ <laughs> มันยิงตีนแบบตีนหมีออกไปรัวๆทุกคนน่ารักมาก แบบ warp หนีเลย <laughs> นี่อ๋อมันใช้แบบตามลูกศรเมาส์เนาะ เมื่อกี้ผมไปพยายามกดที่ตัวมันไงทีนี้มันก็แบบไปตกที่ตัวอย่างเดียวเลย รวบมันก่อน ยังไม่เกิดอีกตัวนี้เกิดแล้ว ตรงนั้นนะอ๋อยังไม่เกิดเขาไปไหนอะอ๋อมันนี่ไงคือคนเกิดแล้วผมไปลากมาก่อน แปะแปะนี่ไง มารวมกันเลย เพราะมันจะติดต้นไม้มาตรงนั้น โอเคอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนี่ทุกคนทำ stun ด้วยนะนิดนึงคือแบบมันไม่ใช่ stun หรอกแต่มันคือการผลักศัตรูออกไปนิดเดียวจริงๆอะ ก็ดีอยู่นะ ถ้าเกิดเรายิงแม่นอะถ้าเกิดเราเอาไปใช้จริงแล้วเรายิงแม่นจริงๆเราก็ใช้ได้นะผมคิดว่า มันไม่ได้แย่เลยแต่ ผมยิงไม่แม่นนะดิ ปิ้ว <laughs> เอ้า บินขึ้นไปเฉยเลยทุกคนเมื่อกี้ผมจะยิงตรงๆแล้วนะ มาเลยมารวมกันตรงนี้แล้วผมก็จะใช้ตีนหมีแบบต่อเนื่องเอ้า <laughs> โอ้ จบแล้ว <laughs> ทุกคนเห็นเมื่อกี้ป่ะล่ะแบบคือแบบอยู่ดีหมัดไปก็พุ่งขึ้นไปข้างบนเฉยเลยอ่ะผมว่าผมต้องใช้มุมมองสูงอะทุกคนเพื่อให้ skill มันไม่พลาดเพราะว่าบางครั้งมันจะเกิดอาการ bug นะเอาละมานี่เลยพวกนายมารวมกันตรงนี้ นี่แน่ต่อย ต่อยแล้วก็ต่อยอีกรอบอ๋อไม่โดนต่อย นายนี่มาตรงนี้เลยมาให้หมด แล้วก็เตรียมตัวโดนหมัดต่อเนื่องแบบนี้แล้วก็นี่เลยหมัดตีนหมี แล้วผมก็จะหนีไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าผมอยากจะใช้ตีนหมีตีเขาตอนนี้ตีนหมีผมเริ่มแรงแล้วนะเพราะว่า mastery ยิ่งสูงยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆฟิวแบบนี้ แรงมากทุกคนตอนนี้ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันฟาร์มยากอยู่ดีถึงแม้ว่ามันจะแรงขึ้นแล้วก็ตามอะถ้าเกิดว่าใครมีแบบเทคนิคอะไรในการฟาร์มผลตีนหมีมาบอกพี่หน่อยนะพี่อยากรู้มากเลยเพราะว่าคลิปนี้พี่ฟาร์มช้ามากเอาล่ะพวกนายเตรียมโดนตีนหมีแบบต่อเนื่อง แล้วก็ หมัดตีนหมีแบบนี้ ทำอะไรอะ นายสองคนทำอะไร จะทำอะไรจะทำอะไรเราจะทำอะไรอ๋อไม่โดนโดนตัวเดียวเองโอ้โหแล้วดูแยกกัน3ตัวเลยผมก็จัดให้เลยให้ทุกตัว ยกเว้นตัวหนึ่งด้วยโดน แย่มากนี่ไง ทำอะไรอะมา นี่ไงฮะ ปิ้ว โอเคเราไปฟาร์มตรงนู้นต่อ ผมว่า monster ที่นี่คงเกลียดผมไปหมดแล้วล่ะพวก NPC พวกเนี้ย <laughs> เพราะว่าผมมาล่ามันบ่อยมากเอ้า กำทุกคน EXP ผมหมด ผมว่าเดี๋ยวผมฟาร์มชุดนี้เสร็จผมจะไปเอา EXP ใหม่ที่เกาะกระดูกทุกคนเพราะว่า EXP คูณ2ถึงแม้มันจะเขียนนั้นก็ตามแต่มันก็เพิ่ม mastery เราคูณ2เลยนะถ้าเกิดว่าเราตันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมฟาร์มเสร็จแล้วผมจะไปสุ่ม EXP คูณ2ที่เกาะกระดูกถ้าเกิดผมไปสุ่มมีใครคิดว่าผมจะได้ที่เสกบอสเคียวบ้างปะ ผมคิดว่าผมคงไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาละผมมาฟาร์มต่อดีกว่า แล้วก็นี่หมาตีนหมีกระเด็นไป เอา <laughs> อะไรวะ เอาตกน้ำหมดเลย นี่ไงยิงตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวเดียวก็พอ ปิ้ว <laughs> มันดูแบบไม่ค่อยแรงนะทุกคนแต่มันแรงนะแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะตอนที่ยิงออกไปแล้วแบบว่ามันดูไม่ค่อยแรงอ่ะแบบมันไม่อลังการอ่ะ ผมจะถึงแล้วทุกคนโอ้ โหยากลำบากมากผมน่าจะใช้เรือมา <laughs> ผมไม่น่ากดวาร์ปไปเรื่อยๆเลยทุกคนยากมากลำบากสุดๆโอเคเรียบร้อยผมถึงแล้วทุกคน เย้ ถึงแล้วโดยก่อนที่ผมจะเริ่มฟาร์มผมจะมาสุ่มกระดูกก่อนทุกคน เอาละที่เสกบอสเคียวหน่อยนะเดดคิงเอามาเดี๋ยวนี้ นี่ไงสุ่มรอบโอ้โหเงินทุกคนผมสุ่มอีกรอบนึง ก็ยังได้เงินอยู่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะสุ่มไปเรื่อยๆเพราะกระดูกเรามีเยอะมากผมฟาร์มเก็บไว้แล้ว เอาละสุ่มสุ่มโอ้โหได้ fragment และกว่าจะได้แต่ละตัวนะคนกระดูกนี้ได้ยากมากจะบ้าตาย ขอได้เหอะขอร้องละเอามาโอ้โห EP ก็ไม่ได้เศร้ามากอะไรครับเนี่ยโอ้ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนผมได้มาแล้ว2 รอบ EXP 2 รอบไปทุกคน20 นาทีต่อไปก็เงินนะแล้วก็สุ่มได้อยู่ปะ รอบนี้จะรอบสุดท้ายแล้วทุกคนโอเคเรียบร้อยได้ EXP คูณ2มา20 นาทีนะทุกคน แล้วผมกำลังจะฟาร์มต่อ เอาละมานี่ไหนก็ด้วยตรงนี้มานี่มอนค่อนข้างอยู่ห่างกันนะที่เกาะกระดูกแต่คือมอนเกิดเรื่อยๆเลยคือแบบยังไงก็ตีทันถ้าเกิดแบบเรามีของดีนะ เราคือมาฟาร์มที่นี่ได้เลยอะเออเห็นไหมแต่ผมไม่ชอบตรงเนี้ยเพราะว่ามอนมันชอบกระโดดมาไล่ตีเราอะนี่แน่มันต่างจากที่เกาะช็อกโกแลตนะเพราะว่าเกาะช็อกโกแลตมอนจะไม่ตีเราเลยแบบมันจะไม่ warp มาตีเราอะคือมันเป็นเรื่องที่ดีนะผมคิดว่า เออ ผมเผลอกด แล้วก็เตรียมตัวโดนแบบนี้ แล้วก็เอ้าเรียบร้อยเอ้ายังไม่ตาย โหไม่แต่ตัวโลโลทั้งนั้นผมคิดว่ามันน่าจะฟาร์มยากไปนะเดี๋ยวผมว่าจะกลับไปที่เกาะเดิมหลังจากที่ผมได้ skill C นะ โอเคทุกคนผมกำลังจะค่ายนี้ได้แล้วนี่แน่ทุกคนผมได้ skill C แล้วชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Pow New แล้วไอ้ New ตรงนี้ย่อมาจากนิวเคลียร์นั่นจะเป็นการระเบิดนะทุกคนผมขอมาลองก่อน ปิ้ว โอ้โหอย่างเล็กอะ <laughs> โหแล้วระเบิดใหญ่ด้วยคือแบบตอนแรกผมเคยบอกไว้ว่าไอ้ผลเนี่ย มันไม่ค่อยมี skill อลังการใช่ป่ะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มชอบแล้วเพราะว่ามันมี skill C นี่แหละที่แบบเป็นระเบิดแบบโอ้โหแบบเจ๋งมากอะ คือแบบพอยิงปุ๊บแบบมันก็ตุ้มเลยอะ แล้วแถมผมชอบตัวหนึ่งด้วยตอนที่มันย่อแบบไอ้หมัดให้เล็กลงเห็นนะ คือมันน่ารักมากเลยน่ารักแต่พอโดนปุ๊บคือระเบิดเลย <laughs> แล้ววงใหญ่เอาเรื่องนะทุกคน แล้วแบบผมชอบมากเลยตอนที่มันเป็นตีนหมีนี่แหละคือแบบว่าผลมันน่ารักเด็กก็เลยแบบคิดว่าแบบมันน่าจะเก่งอยู่นะแต่พอมาเล่นก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะทุกคนถ้าเกิดยิงแม่นอะ เอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตแล้วทุกคนแล้วเจอกัน ตูมแบบนี้ไปกันเถอะเอาละผมมาถึงที่เกาะช็อกโกแลตแล้วแล้วก็ต่อยแบบนี้ แบบนี้ต่อผมชอบที่นี่มากที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยทุกคนเพราะว่ามอนจะไม่ตอบโต้เราอ่ะแบบใช้ skill ตอบโต้เราแบบโหดๆอ่ะคือมันก็ต่อยเราปกติอ่ะนี่แล้วก็โดนหมัดก็ไปก่อนเลย แล้วก็ยิงโอ้ปิง ปิงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมยังใช้ตีนหมีตีมันได้อยู่อ๋อแล้วเป็นไรกันนะลุกกันได้แล้วโห วันนี้มา รวมกันมาจะได้โดนพร้อมๆกันนะทุกคน แล้วก็ยิงตีนหมี ยิงออกไปแบบรัวๆแบบนี้ ถ้าเกิดอะมันคือมันเลี้ยงแถวกันเข้ามาคือแบบจะดีมาก เพราะว่าผมสามารถจัดการมันได้หมดเฮ้ยทุกคนผมจะได้แล้วทุกคน mastery จะ300แล้วอีกแค่นิดเดียวผมจะตีไอ้2ตัวนี้น่าจะถึงแล้ว โอเคทุกคนเหลืออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้น คือตัวนี้โอ้ผมพลาดอย่างนั้นนี่แน่ เร็วซี่เร็วซี่ skill รีบมา เอา skill X ดีกว่านี่ทุกคนผมได้แล้ว skill ที่เราได้มาใหม่คือ skill Torture นะทุกคนโดยจะมีคำแปลในภาษาไทยว่าการทรมานหรือการทำให้เจ็บปวดผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไงมาลองดูกันทุกคนว่ามันคืออะไรผมยังงงอยู่เลยว่ามันจะทำงานยังไง แบบกดค้างเหรออ๋อ แล้วก็ไงต่ออ๋อนี่ไงทุกคน damage ขึ้นรัวๆเลยคือแบบเหมือนแบบมันยิงแบบอุ้งตีนพิษออกไปป่ะแล้วก็ไปพอไปติดตัวศัตรูปุ๊บมันก็จะติดเลยผมว่ามันดีเอาเรื่องเลยนะในการ PVP อ่ะแต่มันก็คงต้องยิงแม่นก่อนแล้วก็ข้อเสียของผลนี้ก็คือการที่มันออก skill ที่ช้ามาก ผมคิดว่ามันก็อาจจะเหมาะหรืออาจจะไม่เหมาะมีผลอื่นที่ดีกว่าเยอะแยะก็ลองไปพิจารณาดูนะแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นเอาสนุกผมคิดว่าผลนี้น่าจะตอบโจทย์คือแบบมันยิงมันมากถ้าเกิดใครเป็นสายยิงนี่คือแบบเล่นได้เลยเอาล่ะตอนนี้ผลตีนหมีของพี่มีครบทุก skill แล้วพี่คิดว่าพี่จะไปแจกผลตีนหมีดีกว่าแจกผลตีนหมีครับทุกคนผมแจกผลตีนหมีมีใครสนใจไหมครับผลตีนหมีฟรีครับเอาไหมครับ มาทุกคนมา เหมือนเขาอยากได้นะทุกคน ผมจะให้เขา เอาไงดีอะนั่งนี่แล้วกันโอเคเรียบร้อยผมจะให้ผลกับเอ้าเขามีอยู่แล้วอะทุกคนอดเลยอะเขาอยากให้นายนะแต่นายมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมบอกคนนี้ดีกว่าว่าผมแจกผลตีนหมีอยู่ นายเอาผลตีนหมีเปล่าผลตีนหมีออกจะดี นายเอาไหมมีใครเอาบ้าง ทุกคนไม่มีใครอยากได้เลยอ่ะ หรือเขากำลังเดินทางกลับมากันนะทุกคนเดี๋ยวผมยืนรอก่อนละกัน คนนี้เขาดูอยากได้ปะ นายเอาเปล่าผลตีนหมี ผลตีนหมีฟรีทุกคน ผลตีนหมีมาเอาผลตีนหมี ได้โปรด โอเคทุกคนเขาอยากได้ ผมมานั่งแล้วทุกคน โอเคเอาไปเลยให้ เขาต้องใส่ของก่อนเขาไม่มีของใส่เหรอทุกคนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเหมือนเขาจะไม่มีของใส่ โหแย่เลยอะคาตาคุริไม่มีของใส่ใช่ไหม อ๋อนั่นไงทุกคนเขาไม่มีของใส่ด้วย แต่ไม่เป็นไรนั่นเดี๋ยวเราแจกคนอื่นต่อ bye bye นะคาตาคุริลาก่อน โอ้นี่ทุกคนมีคนมานั่งแล้วให้เขาต่อ คนนี้เขาจะรับปะ เขาให้บาเลียมานะ แล้วก็ ผมยังกดไม่ได้นี่ไงบาเลียกับไดมอนด์โอเคผมให้เขา โหทุกคนคนข้างๆเขาก็อยากได้แต่ผลผมหมดไปแล้วอะดิ โหเสียใจด้วยนะ มาช้าไปแล้ว โอเคครับขอให้สนุกครับกับผลตีนหมีบ๊ายบาย เอาล่ะทุกคนในท้ายคลิปนี้พี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นด้วยเพียงแค่กด sub ช่องพี่และคอมเมนต์ว่าอินดาจังน่ารักมากตามด้วยอีโมจิอะไรก็ได้แล้วถ้าบอกพี่ว่าคิดยังไงกับคลิปแนวนี้ในอนาคตอยากเห็นช่องพี่ในแบบไหนคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก game pass ไม่ก็ผลถาวรให้กับคนที่ได้พี่จะกดหัวใจที่เมนต์นั้นนะไว้เจอกันไปละบ๊ายบาย